สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตกแต่งรูปถ่ายนะครับ ในกรณีที่ เราถ่ายรูปมาแล้ว หน้าของนางแบบมืดเกินไปนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งให้มันสว่างขึ้นได้ ในขณะเดียวกันที่ฉากหลังที่มันดูสว่างจ้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะ ลดแสงให้มัน มืดลงได้นะครับ เราจะมาดูวิธีการทำกัน เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ ไปที่ Layer นะครับ Layer แล้วก็ Duplicate Layer จากนั้นให้ไปที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Level นะครับ ถ้าวิธีการโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย นะครับ โอเคครับจะเห็นว่าหน้าตานางแบบจะ แสงจะโอเคครับจะออกมาก็ดีแต่ว่า บริเวณฉากหลังนี่ก็คือเละไปเลยครับ จะสว่างขาวโพลนมาเลย ก็คือ โบเก้สวยๆที่เราอุตส่าห์ถ่ายมาก็คือจะหายไปหมดเลยครับ ฉะนั้นรูปแบบนี้ก็ ใช้ไม่ได้ครับถือว่าใช้ไม่ได้ เราลองมาดูอีกวิธีหนึ่งครับก็คือ เราอยากได้ background ให้มันมืดลงกว่านี้นะครับเราก็จะไปปรับตรงนี้นะครับ เลื่อนไปทางขวาครับ background ก็จะดูคมชัดมากขึ้น bokeh ก็จะ ดูเห็นเป็นชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่าหน้าตานางแบบก็จะมืดลงไปเลยครับ แบบนี้รูปก็คือ กลายเป็นรูปเสียไปเลยครับก็ใช้ไม่ได้อีกเช่นกัน เราจะทำยังไงดีล่ะ นะครับทำให้หน้านางแบบสว่างขึ้นด้วยฉากหลังมืดลงด้วยนะครับ เราจะมาใช้วิธีนี้กันนะครับ ให้เราไปที่ layer นะครับ จากนั้นก็ duplicate ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ คลิกขวาแล้วก็ duplicate layer จากนั้นก็ไปที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Desaturate นะครับ เปลี่ยนให้เป็นรูปขาวดำนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการ die cut นางแบบนะครับ โดยการที่ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Quick Selection Tool นะครับ จากนั้นก็ให้ ระบายที่ตัวนางแบบนะครับให้มันครอบคลุมทั้งหมดนะครับ อาจจะระบายไม่พอดีเป๊ะๆไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้มันครอบคลุมนะครับเกินได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ห้ามกินเนื้อนางแบบเข้ามา โอเคครับ ถ้ามันเกินไปหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมา ไดคัตเพิ่มทีหลังนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับ จากนั้นก็ให้เปลี่ยนไปจิ้มที่ layer ตรงกลางนะครับส่วน layer บนกับ layer ล่างปิดลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ select นะครับแล้วก็ invert นะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ดเลยครับ select แล้วก็ deselect นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการ ไดคัตเพิ่มนะครับบริเวณที่มีฉากหลังมาเกาะตามตัวนางแบบนะครับ เราจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Polygon Lasso Tool นะครับ เราจะค่อยๆคลิกไปครับ วิธีการย่อขยายนะครับ ก็คือกด Ctrl นะครับ Ctrl แล้วก็ ลบหรือบวกนะครับ ถ้า Ctrl ลบก็คือ ซูมออกนะครับ Ctrl บวกก็คือซูมเข้านะครับ วิธีการเลื่อนหน้าจอก็คือกด Space Bar นะครับ เราก็จะค่อยๆคลิกไปนะครับ คลิกไป เอาส่วนเกินออกนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คนใจร้อนอาจจะไม่เหมาะนะครับ ค่อยๆคลิกไปนะครับ สมมติว่าเราคลิกพลาดนะครับ เราสามารถถอยหลังได้โดยการกดปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ครับค่อยๆคลิกไปครับ ส่วนที่เป็นสีเหลืองที่ติดตามตัวครับ ค่อยๆเลาะไปครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ให้เราคลิกย้อนนะครับคลิกอ้อมย้อนกลับมา หาจุดแรกนะครับ จากนั้นเราก็กด delete จะเห็นว่าบริเวณตัวนางแบบจะค่อนข้างจะคมๆนะครับ ผมต้องการให้มันดูซอฟต์ๆหน่อยนะครับ บริเวณขอบตัวนางแบบ ก็วิธีการก็คือไปที่ Magic Wand นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ layer ตรงกลางนะครับ จากนั้นก็จิ้มไปบริเวณโล่งๆนะครับ แล้วก็ไปที่ Select นะครับ แล้วก็ Modify แล้วก็ Feature ครับ ตรงนี้ตั้งเป็นตัวเลข 4 นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็กด delete นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ด ตอนนี้ขอบบริเวณตัวนางแบบก็จะฟุ้งๆนะครับ จากนั้นก็ให้เปิด layer background ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ layer นางแบบนะครับ แล้วเราจะไปที่เครื่องมือ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Level นะครับ เราจะทำการเพิ่มแสงที่ตัวนางแบบนะครับ โดยการเลื่อนตรงนี้นะครับ ไปทางซ้าย นางแบบก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องเลื่อนเยอะนะครับ เลื่อนเยอะแล้วบริเวณโหนกหน้าเนี่ยจะขาวเบลอนะครับ เลื่อนให้พอดีพอดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นบริเวณตากับบริเวณแก้มนะครับ จะมีเงามืดๆอยู่นะครับ เราต้องการปรับให้มันสว่างกว่านี้นะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ Dodge Tool นะครับ แล้วก็ปรับหัวแปรงให้มันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ เพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ จากนั้นก็ไปที่ exposure นะครับ ก็ประมาณสัก18ก็กำลังดีนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ระบายครับ ทำให้มันสว่างขึ้นนะครับ บริเวณตรงตานะครับ แล้วก็บริเวณโหนกแก้มนะครับ เช็คดูว่าสว่างขึ้นมากแค่ไหนก็ไปที่ History นะครับ แล้วก็ลองไปที่ตำแหน่งเดิมก่อนที่เราจะ ใช้ Dodge Tool นะครับ เห็นชัดเจนว่าหน้าสว่างขึ้นจริงๆนะครับ จากนั้นบริเวณ จะสังเกตว่าบริเวณหน้าผากนะครับ มีเงาสะท้อนนะครับสีขาวๆเรา อยากจะลดลงหน่อยครับไม่อยากให้มันสว่างขนาดนี้นะครับเราก็ไปที่ Burn Tool นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็ exposure ต่ำๆครับไม่ต้องเยอะครับสัก14ก็ได้ครับ แล้วลองระบายดูครับ โอเคครับ นิดเดียวครับ ลองถอยหลังดูครับลองไปที่ History แล้วก็ลองดู ก่อนที่จะใช้ Burn Tool นะครับว่าเป็นยังไง อาจจะมืดไปนิดนึงครับลองเลื่อนกลับไปสัก step หนึ่ง ผมว่าอันนี้กำลังดีแล้ว ครับ บริเวณขอบผมนี่ผมขอใช้ Burn Tool ช่วยหน่อยนะครับ ระบายไปเลยครับ โอเค ลองย้อนกลับไปดูครับ โอเคครับดูดีขึ้นครับ จากนั้น บริเวณดวงตานี่ ผมคิดว่ามันมืดไปหน่อยครับ บริเวณดวงตาเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของรูปภาพนะครับควรจะให้ดูสว่างใสนะครับ เราจะมาคลิกที่ layer นะครับ layer ตรงกลางแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ duplicate layer นะครับ เราจะปิด layer สองอันล่างลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมา die cut บริเวณดวงตานะครับ จากนั้นให้ไปที่ select นะครับแล้วก็ invert แล้วก็ select แล้วก็ modify นะครับแล้วก็ feature บริเวณตรงกลางที่ผมให้แค่2นะครับ แล้วก็กด delete จากนั้นก็ลองเปิด layer ล่างขึ้นมานะครับ2อัน แล้วก็ลองปรับสีของตาให้ดูสว่างขึ้นนะครับ ไปที่ image adjust แล้วก็ level นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ ตาก็จะสว่างขึ้นนะครับแต่อย่าปรับเยอะไปนะครับปรับเยอะไปก็จะดูหลอกๆนะครับ โอเค ตาสว่างขึ้นมาก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ตามันอมสีแดงๆนะครับผม อยากให้ตามันเป็นสีขาวนะครับก็ไปปรับ ลงหน่อยนะครับ Image Saturate Image Adjustment แล้วก็ Hue นะครับ Saturation แล้วก็ปรับตรง Saturation นะครับเลื่อนไปทางซ้ายหน่อยๆนะครับ ตาก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะแก้ไข background ให้มันดูมืดลงหน่อยครับ เพื่อที่จะเห็น bokeh ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็วิธีการก็คือไปที่ layer ล่างสุดนะครับ background คลิกขวาแล้วก็ duplicate นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Image แล้วก็ Adjustment Layer นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ เลื่อนไปทางขวาครับ ตอนนี้ bokeh รูปหัวใจข้างหลังก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ น่าจะเสร็จแล้วครับ เราก็จะมา save as กัน Save as เป็น 02 นะครับ เรามาดูเราจะลองเปรียบเทียบกันนะครับ รูปก่อนแต่งกับหลังแต่งนะครับ อันนี้รูปก่อนแต่ง อันนี้รูปหลังแต่งนะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ครับผมก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นการให้กำลังใจนะครับ ก็ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกด Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ